สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดของกองทัพไทย นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า เอ็ม หกสิบ เอ สาม ที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ให้ทรงพลังและทันสมัยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เอ็ม หกสิบ เอ สาม เป็นหนึ่งในรถถังหลักที่ได้รับการปรับปรุงจากรุ่น เอ็ม หกสิบ ที่เคยถูกใช้งานในกองทัพทั่วโลกมานานหลายทศวรรษ สำหรับในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบห้า นี้รถถังได้รับการปรับเปลี่ยนหอลายจุด ทั้งระบบควบคุมการยิงเทคโนโลยีการมองเห็นระบบอิเล็กทรอนิกส์และเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ตัวรถยังคงใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร แต่ได้รับการอัปเกรดให้มีความแม่นยำสูงขึ้นด้วยระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในระยะไกล และแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีทัศนวิสัยต่ำ ในส่วนของเกราะ เอ็ม หกสิบ เอ สาม รุ่นใหม่นี้มีการเสริมวัสดุคอมโพสิตและระบบป้องกันแรงระเบิดจากด้านล่าง เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือภายในรถ ซึ่งถือว่าเป็นการปรับปรุงที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับการปฏิบัติการในสนามรบยุคใหม่ ระบบการสื่อสารภายในรถถูกแทนที่ด้วยระบบดิจิทัลทั้งหมด เพื่อให้สามารถเชื่อมโยงกับหน่วยอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และรองรับการใช้งานร่วมกับระบบรบแบบเครือข่าย Network Centric Warfare ในด้านการเคลื่อนที่รถถังยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีประสิทธิภาพการใช้น้ำมันที่ดีขึ้น และสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วบนภูมิประเทศที่หลากหลาย ทั้งในพื้นที่ภูเขาทุ่งหญ้าหรือแม้แต่พื้นที่ที่เปียกชื้น รถถังรุ่นนี้ยังสามารถติดตั้งระบบเสริมได้หลากหลาย เช่นป้อมปืนควบคุมระยะไกล อาร์ ซี ดับเบิลยู เอส ระบบตรวจจับเป้าหมายด้วยอินฟราเรด และโดรนตรวจการทำให้ เอ็ม หกสิบ เอ สาม กลายเป็นยานเกราะที่ครบเครื่องในยุคดิจิทัล การเลือกใช้ เอ็ม หกสิบ เอ สาม รุ่นอัปเกรดโดยกองทัพไทยเป็นการตอกย้ำถึงความตั้งใจในการพัฒนาและยกระดับกองกำลังทหารให้ทันสมัยและพร้อมสำหรับการรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆอย่างมีประสิทธิภาพ และทั้งหมดนี้คือรายละเอียดเบื้องต้นของรถถัง สองพันยี่สิบห้า เอ็ม หกสิบ เอ สาม กองทัพไทยที่น่าจับตามองอย่างยิ่งในปีนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกความเห็นของคุณไว้ด้านล่างด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ